มีขนาดศูนย์กลางนะครับกระจกสิบนิ้วนะครับทางยาวโฟกัส หนึ่งพันสองร้อย มิลลิเมตรทำไมเราเลือกสิบนิ้วแล้วมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง หนึ่งพันสองร้อย มิลลิเมตรกล้องพวกนี้ถ้าอาจารย์ซื้อทำตามท้องตลาดทั่วไปราคาก็สูงพอสมควรกล้องเล็งเนี่ย อาจารย์เองขนาดตัวอาจารย์เองที่ว่าเก่งแล้วก็ยังหายากใช่ไหมครับเนี่ยบางทีก็ก้มๆเงยเงยหัวไปโขกมั่ง นะแต่ไม่เป็นไรนะครับโขกเข้าไปได้อันนี้เป็นโลหะ นะครับเช็ดเช็ดซะหน้าไม่เป็นสิวนะแต่ที่เราให้เพิ่มอาจารย์มาคืออะไรครับฝั่งนี้ laser pointer หลายคนที่เคยอบรมกับผมเนาะหลายคนก็เคยซื้อเลเซอร์ไปสะเดาะเคราะห์กัน นะ ก็เอาไปใช้แต่นี่มีเพิ่มให้เป็นเลเซอร์อีกรูปแบบหนึ่งนะครับอาจารย์ข้อดีมันกดที่ตูดนะอ่าโอ้เจ้าหน้าที่ติดผิดด้านนะ เอ่อเอามาติดทางนี้ จะหาไปไหนอาจารย์จะ จะดูอะไรวะ ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยน สงสัยเอาไว้กะไว้ ฐานสิ่งแรกเลยฐานตรงนี้อาจารย์เห็นไหมครับเป็น stainless steel แน่นอนครับเวลาเราไปจัดกิจกรรมตอนกลางคืน ก็เจอ พวกไอ้น้ำความชื้นต่างๆในอดีตมันเป็นฐานแบบเอ่อเป็นไม้ใช่ไหมครับเป็นไม้อัดพวกนี้เวลาโดนน้ำโดนฝนอย่างเมื่อวานนะสมมติถ้าเราจัดกิจกรรมดูดาวเมื่อวานสมมตินะครับอยู่ๆฝนตกมาฐานโดนน้ำเป็นไงครับอาจารย์บวมฐานอาจจะแตก แต่ตรงนี้โดนน้ำไปไงครับไม่เป็นไรวันหนึ่งสมมุตินะครับอาจารย์ยกไปอย่างนี้อาจารย์เผลอเผลอมัวแต่แชทโทรศัพท์อยู่แล้วยกไป ตกลงไปในคูน้ำ เป็นไรไหมครับไม่เป็นเพราะฐานข้างล่างตรงนี้ไม่ใช่ไม้เป็นพลาสติก เป็นพลาสติกดังนั้นทนน้ำทนฝน ของเดียวนะครับอาจารย์ก็อย่าไปเฟี้ยงนะกัน นะกล้องของเรานะครับตัวกล้องก็ เป็นโลหะนี่แหละครับเบาๆนะครับเนี่ย ก็หมุนไม่ได้ยากนะครับพวกนี้นะครับนี่คือรูปหน้าตาของเราเป็นประมาณนี้ข้อดีของกล้องพวกนี้คืออะไรนะครับมันไม่มี achromatic aberration กล้องที่มันเป็นเลนส์เนี่ยส่วนใหญ่เวลาเราใช้ส่องดูวัตถุท้องฟ้าอย่างเช่นดวงจันทร์ต่างๆเนี่ยขอบขอบภาพถ้าเลนส์ไม่ดีนะครับขอบภาพจะเป็นสีม่วงๆนะครับพวกนี้ไม่มีเลยเพราะมันเป็นกระจกมันจะมีไม่มีความคลาดสีสองก็คือนะครับมันราคามันถูกกว่าท้องตลาดอยู่แล้วนะครับที่ถ้าเทียบกันคือกำลังขยายเท่านี้กำลังรวมแสงขนาดนี้ดอปโซเนียมจะถูกที่สุดนะครับดังนั้น พวกนี้ก็ ทำให้เราสามารถที่จะผลิตกล้องได้มีขนาดใหญ่มากขึ้นเล็กๆเราไม่ทำนะครับมันมันไม่ตอบโจทย์ต้องใหญ่ๆดูอะไรได้หลายอย่างนะครับทีนี้มันเหมาะที่เราจะใช้ในการดู Deep Sky Object Deep Sky Object เนี่ยนะครับก็คือในแผนที่ดาวที่จะได้รับไปเนี่ยก็จะมีชื่อวัตถุท้องฟ้ามี M นู่น M นี่ เอ็ม สามสิบเอ็ด เอ็ม สี่สิบสอง Ring Nebula อะไรเต็มไปหมดเลยพวกนี้กาแล็กซี่ต่างๆ Nebula ต่างๆพวกนี้มันดูเห็นแล้วมันสว่างมาก สว่างไม่พอมันถ่ายรูปได้ด้วยนะครับดังนั้นดูวัตถุ นะครับได้หลายรูปแบบด้วยนะครับแล้วก็ดัดแปลงง่ายเพราะอะไรคุณชูวิทย์เพิ่มเติมอะไรไว้ให้หลายอย่างบางคนอาจจะสงสัยว่า เห็นตรงนี้ไหมครับอาจารย์ มีฟังก์ชันเพิ่มมาตรงนี้ให้เอาไว้ทำอะไร ไม่บอก แต่เดี๋ยวจะเอาให้ให้ดูนะครับ ดัดแปลงเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมอะไรได้นะครับและตำแหน่งของไหนครับเลนตาอยู่ที่ตัวกล้องนี้เวลาเราดูเนี่ยมันง่ายเนาะมันอยู่สูงเนี่ยอาจารย์ก็ใช้ตามองดูแบบนี้มันง่ายความสูงก็อยู่ในระดับที่ ผู้ใหญ่มองได้เด็กก็มองได้ เด็กตัวเล็กอาจารย์ก็อุ้ม อุ้มไม่ไหวเอาเก้าอี้มานะครับพวกนี้ก็ตอบโจทย์แหละทำไมเราถึงเลือกกล้องขนาดสิบนิ้วคิดมาหมดแล้วทำไมต้องแบบนี้ไม่หนักมากเกินไปกำลังขยายไม่น้อยไปกำลังขยายถือว่ามากนะครับแล้วก็อาจจะทำให้คู่แข่งการตลาดทั่วไปอย่างต่างต่างชาตินะครับที่เขาขายกล้องเนี่ยอาจจะโกรธเราก็ได้เพราะเขาขายกล้องไม่ได้ เพราะมันแพง กล้องตัวขนาดนี้นะครับอาจารย์ถ้าเป็นต่างต่างประเทศที่เราซื้อมามันก็ หลายหมื่นนะฮะเกือบแสน ถ้าเป็นสิบนิ้วเนี่ยไม่ต้องพูดถึงพูดกันหลักแสนที่จะจัดซื้อกล้องทีนึงก็ลำบากนะครับนะทีนี้ อันนี้คือ achromatic aberration ครับอาจารย์อาจารย์เห็นขอบตรงนี้นะครับอ่าขอบตรงนี้แหละนี่คือความเหลื่อมสีถ้ากล้องไม่ดีที่มันเลนส์ไม่ดีเนี่ยที่เลนส์ไม่ดีนะครับนี่ไม่ใช่กระจกนะกล้องตัวนี้เป็นกล้องแบบสะท้อนแสงใช้กระจกในการรวมแสงนะครับตรงนี้คือปัญหาของพวกที่ใช้เลนส์ใช้ไปนานๆเลนส์เกิดลาเกิดฝ้าทำอะไรไม่ได้ต้องทิ้งพวกนี้ไม่ต้องทิ้งเพราะใช้กระจกนะครับ อ่านี่ครับอันนี้ความคลาดสีทำไมถึงเกิดขึ้นเพราะว่าเวลาพวกที่มันกล้องที่ใช้เลนส์เนี่ยนะครับแสงที่มีความยาวคลื่นยาวๆนะครับกับแสงที่มีความคลื่นคลื่นสั้นๆอย่างอย่างเช่นแสงสีฟ้าเนี่ยนะครับเป็นความยาวยาวคลื่นสั้นๆกับแสงสีแดงเนี่ยมีความความยาวคลื่นยาวๆเนี่ยมันมักจะไม่มารวมกันที่จุดเดียวกัน พอไม่มารวมกันที่จุดเดียวกันภาพที่เรามองเห็นก็จะเป็นภาพที่เหลื่อมสี นะครับมันก็ไม่ดีดังนั้นถ้าใช้กระจกตัดปัญหานี้ไปเลยนะครับนี่คือข้อดีนะครับแล้วก็การใช้กระจกเองไม่สามารถที่จะทำกล้องที่มันมีขนาดใหญ่ๆได้นะครับเพราะมันทำยากนะอ่าวัตถุที่ใช้ในการดู วันนี้เราใช้กล้องตัวนี้ดูดวงจันทร์ดูหลุมของดวงจันทร์ตรงแบบนี้นะครับการขอบหลุมแล้วตรงกลางเรียบๆเนี่ยนี่คือหลุมที่มีอายุมากละส่วนหลุมที่ยังมีอายุน้อยอยู่มันจะมีภูเขาขึ้นมาอย่างนี้ จำลองง่ายๆให้เด็กดูเอาน้ำใส่แก้วอันหนึ่งเอาลูกหินหย่อนลงไป นะลูกหินกระทบน้ำมันขอบมันจะขอบน้ำจะกระเพื่อมขึ้นขณะเดียวกันตรงกลางมันจะกระชอกขึ้นมา ก็เหมือนกับการเกิดหลุมบนดวงจันทร์ตรงนี้ก็ให้เด็กดูได้นะครับอ่าหรือว่าเป็นกาแล็กซี่นะครับหน้าหนาวนะครับจานจานได้ไปอาจจะ เข้าสู่หน้าฝนเนาะก็ไม่เป็นไรนะครับตั้งโชว์ไว้ก่อนก็ได้ นะหรือว่าวันไหนมันฟ้าใสก็เอามาดูนะครับไม่เป็นไรนะครับหลังจากหน้าหนาวนี่ก็เต็มที่เลยนะครับแอนโดรเมดาหาไม่ยากหาง่ายมากนะครับ เอ็ม สิบสอง วันนี้ดูได้ หาง่าย และไม่ต้องหาแบบก้มๆเงยๆแล้วนะครับเรามีอะไรครับอาจารย์ laser pointer แต่อย่าไปติดผิดทางนะครับอาจารย์ ในชี้ลงข้างล่างนะชี้ลงข้างล่าง นะครับอ่าดวงจันทร์ดูได้อ่าดาวเสาร์ครับเที่ยงคืนนะครับยังไม่หลับไม่นอนตื่นมาลองดูได้เห็นวงแหวนได้นะครับอยู่ใกล้กับราศี พิจิกนะครับแมงป่องนั่นเองนะครับอยู่กับแมงป่องดาวอังคารอยู่กับแมงป่องนะครับลองดูใกล้ๆอ่าดาวพฤหัสเห็นแต่หัวค่ำแหละนะครับวันนี้ถ้าเกิดว่าไม่มีปัญหาอะไรก็เห็นดาวพฤหัสได้นะครับเห็นดวงจันทร์บริวารด้วยนะครับมีฝุ่นมีอะไรอาจารย์ก็ใช้ลมเป่านะครับแล้วก็กระจกที่อยู่ข้างในนี้นะครับที่อยู่ข้างในนี้ที่อาจารย์เห็นในนี้นะครับกระจกพวกนี้วันหนึ่งอาจารย์ใช้ไปแล้วสองปีสามปีสี่ปีห้าปีถึงแม้ว่าครบห้าปีเรายกให้กับโรงเรียนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเรายังยังจะช่วยอาจารย์บำรุงรักษาอยู่ก็คือกระจกพวกนี้มีรามีฝ้าเกิดขึ้นช่างมัน มีนกขี้ใส่ช่างมันครับอาจารย์จะโชคร้ายขนาดนั้นแบบอยู่อย่างเงี้ยนะเนี่ยมาตั้งขึ้นดูดวงจันทร์อยู่เงี้ย มันก็แบะอย่างเงี้ยนะครับ อย่าไปเช็ดนะครับอาจารย์อย่าไปเช็ดอย่าไปเช็ดนะครับเพราะว่าพวกนี้มันเอาธรรมเอาธรรมดาเช็ดไม่ได้ปกติเขาจะต้องถอดกระจกมาล้าง นะครับแต่ล้างก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับถ้ามันเกิดอย่างนั้นจริงๆขึ้นมาเดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวจัดการให้กระจกพวกนี้นะครับอาจารย์ต้องบอกว่าข้อดีของเราก็คือว่าในอดีตถ้าอาจารย์เคยเจอกล้องตัวเล็กๆนะครับแบบนั้นเป็นเลนส์เมื่อมีปัญหามีรามีฝ้ามันกัดกินเนื้อของเลนส์ไปแล้วมันทำอะไรไม่ได้แล้วเพราะมันมี coating อยู่ เราต้องไป coat ผิวใหม่มันยากทุกวันนี้เรามีเครื่องเคลือบกระจกนะครับถ้า ในอนาคตเนี่ยนะครับสามปีสี่ปีเนี่ย ไอผิวของกระจกมันหลุดลอกออกไป นะครับมันอาจจะเสื่อมไปตามสภาพ เราจะถอดกระจกพวกนี้ออกมา แล้วเอาไปเคลือบใหม่ อาจารย์ก็จะได้กระจกบานใหม่ที่ใสเหมือนเดิมดังนั้นกล้องพวกนี้ ยากที่มันจะพังสลายไปยากที่มันจะใช้การไม่ได้เพราะมันสามารถที่จะซ่อมหรือว่า ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขต่างๆได้เยอะมากนะครับอันนี้คือข้อดีของเรา ทีนี้ ตำแหน่งที่ดูก็ประมาณนี้แหละครับมันก็ไม่เมื่อยล้าเนาะเวลาเราจัดกิจกรรมก็ยืนดูแล้วปล่อยเขาดูไม่ต้องไปก้มๆเงยๆก้มกล้องบางตัวมันอยู่ต่ำ